เอาเริ่มยัง
อ่ะ เริ่มแล้ว
เอาสวัสดีกันด้วยอยู่กันในเอ่ออะไร Avatar Star ฮะ เออกันอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการ
ลุกลิกออนไลน์
Friend Studio TV วันนี้จะมาเล่นอะไร
หนึ่งหนึ่ง เรามาสู้กันดีกว่าสัน
หนึ่งหนึ่ง เออได้มามาเลย
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวน้องจะรู้จักความโหดของพี่ เอ็งเล่นสายอะไรวะ แอสซัสซิน
Assassin
ทำไมแม่งเข้านานจังวะ
ไม่รู้
โคตรจะนานเลยบอกตรง
แต่ไม่รู้จักเลย เดี๋ยวเอาของแรมาใช้ก่อนแป๊บหนึ่ง
ช้ามากช้ามาก
ของแรเต็มเลย
ค้างเลย
ไม่จำ
โอ้ย เอามาแล้วมาแล้ว มามามาซันมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
มาเดี๋ยวเชิญให้
แป๊บนึงเดี๋ยวรับ
อ่ะ
เลดเซตติ้งประจำวันก่อน โอ้ย เชิญเลยเลยมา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 เดี๋ยวลงทะเบียนรับของก่อน เรียบร้อย
กด ready ดิ
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย มาสู้กับพี่นะมันเร็วเกินไปไอ้หนู
พูดดูถูกมาก
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย จะแหลกไหมเนี่ย โอเคไม่แหลก มาสั้นเดี๋ยวรู้เลย
เอ้ยไม่ได้ล็อกห้องลืม
เอาชิปหายออกดิออกไปล็อก เอาละครับกลับมาต่อแหมเมื่อกี้แม่งลืมล็อกห้อง ไอ้เหี้ยละใครแม่งเปลี่ยนด่านอีก มาดิมาดิ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย
อืมเดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เลย
สันพูดดังๆก็ได้นะ เออ เอ้ยมาแล้วมาแล้วจิ๊ก ตาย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 เอ้า อุ้ยโดนมันฆ่าซะก่อน
เดี๋ยวมีแรง
เดี๋ยวรู้มาใหม่มาใหม่มา ที่เดิมมาซันมา ที่เดิมเลยเนี่ยที่เดิมเลยเนี่ย
ไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วไม่
อุ้ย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  ไอ้สัญญาสันเอ้
อย่าคิวดิอย่าคิว
ย สัญญาชนะเฮือเอือ
อ้าวตาย
แล้วแบบนี้ใครชนะวะเนี่ย สไตล์คู่
ใครอ่ะ
เอ้ยกูชนะ
เออ
ไปที่เดิม อย่ามาหลอยหลังดิโห
ไม่ได้ไม่ได้ลอยหลัง
เขาเรียกว่าหลอยหลัง
ก็แค่ เล่นสม่ำเสมอ
นั้นเขาเรียกว่าหลอยหลัง ไหนวะ
ลอยหลังอ่ะลอยหน้า
อุ้ยกา
นี่ลอยหน้า
ว้าเอือ
อย่า อ๋อเสร็จจบ บอกแล้วใครกันที่เก่ง
เดี๋ยวก็รู้
สาย assassin ก็หล่อได้
หล่อลื่นสะอื้นตีนเลย <laughs> มาเลยมา
มามามา โอ้อย่าไปที่เดิมจ้า
เย้ อุ้ยกดฮิวไม่ทันอะไรวะ
ทำไม
อะไรวะซัน นี่อ่อนให้นะเนี่ยไม่อยากจะทำ
เหรอ เหรอโอ้อ่อนให้มีอ่อนให้ด้วย
อืม ไม่อยากจะทำ แหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยชอบมาหลอยกันอย่างเงี้ยเนี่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 ย
จะตายแล้วจะตายแล้วอย่าพึ่งอ้าวชนะ
โอ้ยทำไมมันไม่ระเบิดเร็วๆวะ อ่อนให้เท่านั้นแหละ
เหรอโอ้
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
อะ ตาเนี้ยอือฮะ
แน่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 
อะไรอะไรโอ้โห
แน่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 
มันมันมันมา อ่าช้า
ชนะชนะชนะโอ้ยใครกรีดใครกรีดไอ้สัส
เออใช่ไหม
พวกไอ้โปรตุเกส
ไม่รู้
อะไรมึงไอ้โต้มาทำไม
ใครวะ แฟนแฟนอยู่ใครเนี่ยไอ้สัส
ไอ้สัน โต้เด็กกระโปง
อะไร
อุ้ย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 เจ็บอุ้ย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 
มามาแล้ว อย่าอย่า
เอ้ยใช้ลูกซองทำไมน่าชนะชนะ
โอ้
อ่าเองตายก่อนอ่ะ
อืม
ไหนไหนอุ้ยใครมันโทรมาหากูวะ ไอ้ซันแป๊บหนึ่งใจเย็นใจเย็น
อ่ะรออยู่
มาแล้วมาแล้วมามา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าอุ้ยอุ้ยอู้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 หลาตะกะ
อย่าเพิ่ง
อุหลาตะกะ อะไรซันหนีเลยเหรอโหอะไรวะ
อะไรไม่ได้ ไม่ได้หนีเลย
ไม่ได้หนีแล้วมึงหายไปไหนวะ
อยู่ข้างหลัง
ว้า
นี่ไง
อุหลาตะเอือ
อะไร
ไม่ ไม่นะหลอนไม่
ทำไมไม่
ไม่ ทำไมกูแพ้
บอกแล้วใช้มีดแลอยู่
ก็แค่ไอ้กากวันนาบี ไม่เล่นรู้